เธอ
ตั้งตู้เย็นละไว้กัน
มันมาปล่อยเตี่ย
ไม่รู้งานไม่รู้งานเนี่ยลูกลูกเนี่ยจิจิเนี่ย
เพชร อ่ะแม่จุกให้แม่อ่ะ
เออ
อ่ะ นี่เพชรเลย
เออ
นี่นี่นี่อ่ะเอาเด้ เอาออกมาอันหนึ่ง นี่ ตัวกินปลาทูกวนกวนบะตองบะใจหูแหละ
ตัวกินปลาทูกูวันน่ะตัวต้องจับมาเร็ว
ขอโจกขอลาบแด้เอาเขี่ยเอามือเขี่ยออกมาอันหนึ่งเร็วๆโอ้ยปลาทูอยู่ไหนนี่นะเร็วๆ เอ้ยสองตัวก็ได้แล้วเอาเอาเอา เนี่ย เนี่ยน่ะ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 อ่ะเอาออกมาอันหนึ่ง เพชรนี่เอาให้แม่อันหนึ่งนี่นี่นี่นะบะตองเลยเป็นปีแล้วไปซื้อปลาทูตัวกินนะ วันนี้สามเจ็ด สองตัวแน่ เอาเลยเอา อ้าปากงับเอาเลยเอาล่ะเอาล่ะ
ดูหน้าพี่ด้วย
เออ อย่างนี้นะมาให้โชคให้ลาภกันเลย
ก๊อป อ่ะ มาเลย มาเร็วมาเร็วเร็ว เร็วเร็วเร็ว
อ่ะเคลียร์เคลียร์โต๊ะหลุมก็ได้เนาะ
ตึ้งมาเนี่ย
เคลียร์โต๊ะหลุมก็ได้เนาะ แค่หมูไปที่นี่เลย เอาหมูอ่ะอ่ะอ่ะ แค่หมู หมู แค่หมู
เมื่อไรเธอจะ เอาออกมา เมื่อไรจ้าฉันเอากองไว้ให้เธอแล้วเนี่ย เอาเอา ตึงบะจิบะตำเนี่ย
ป้าบานี้นะ หมูโจ๊กหมูลาบกันกำเลียวนี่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  อ่ะเคลียร์ลงสองอันเอาเพชร เพชร เคลียร์ลงสองอันก็ได้แหละ